สบายดีพี่น้องเนาะป้องปายเบิดทุกคู่ทุกคนเนาะมื้อนี้พาทุกคนมากินข้าวแลงเนาะนี่นี่ก็คือ ลาบ น้องงัวพี่น้องเนาะอ่า สูตรบ้านๆเนาะพี่น้องสไตล์ซำเหนือพี่น้องเนาะ ผักกับผักแกมเขาก็มีมะเขือแล้วก็ผักสลัดพี่น้อง มื้อนี้เนาะมาพร้อมกับฝรั่งข้าวเหนียวพี่น้อง มามาพี่น้อง มากินข้าวกับปลาเล็กจักบาทพี่น้องเนาะแซ่บๆมื้อนี้เนาะ มีกา โรยมาเฟซลูกโดดใส่เนาะพี่น้อง มามาพี่น้องลองมึง เราก็ได้พี่น้อง พาตัวนี่ อืม อืม คักๆพี่น้อง หอมลาบภาษาลาว ภาษาไทยว่าผักสะระแหน่ อืม ฮะ โอ้คักหลายพี่น้อง อืม หมักเผ็ดพี่น้อง อืม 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 ปลาทุกคักพี่น้องเนาะ อืม ลาบน้องวัวพี่น้อง อืม จากมันมะเขือเข้ากันมาก อืม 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 หอมใส่แน่พี่น้อง ผัก กับลาบ อ่า อืม อืม อืมใส่เลยพี่น้อง ปลาตัว อืม อืม